สามด้านเราจะเป็นเขียวสามด้านเลยเหมือนนั่งอยู่กลางต้นไม้อะไรอย่างนี้เลยแล้วก็ข้างบนเราก็ให้มันเบาหน่อยโปร่งขึ้นมันไม่ได้ใช้ประโยชน์เราแค่ปรับ
อ่า
mood เปลี่ยนสีเคลียร์ของที่มันที่เรากองไว้อย่างนั้นน่ะกองจนลืม
อืม
เนี่ยมันก็ดูดีขึ้นได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
ทุกคนวันนี้อ้อมกับพี่บุ๊คค่ะ
บ
พี่บุ๊คจาก
ครับ
Light Space
ครับผม
ค่ะเป็น interior เราสองคนจะมาชวนทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานในบ้าน ให้มันแบบมีสีสันมากขึ้น
อ่า ครับผม
อ่าให้มันน่าทำงานแบบ work from home มากขึ้น เพราะว่าอ้อมเชื่อว่าปี สองพันยี่สิบสาม เนี้ยค่ะ เรา work from home กันมากี่สี่ปีแล้วเนาะพี่บุ๊ค
โหจนชินแล้วเนาะอืม
ใช่จนชินแล้วแต่แบบหลาย ๆ คนอาจจะทำงานในห้องทำงานเดิมๆ mood เดิมๆอาจจะรู้สึกแบบเบื่อเบื่อเหนื่อยๆสมองไม่ bright วันนี้ค่ะอ้อมก็เลยแบบชวนพี่บุ๊คค่ะพี่บุ๊ค interior ของเรามาช่วยออกแบบมุมทำงานให้ทุกคนใหม่
อืม ครับ อ่า ครับผม
เนาะเผื่อแบบเปลี่ยน mood and tone ในบ้านแล้วสมอง bright ขึ้น bright ขึ้นก็จะโดนโปรโมทได้เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม อะไรอย่างนั้น <laughs> ครับโอเค
ต้องถามพี่บุ๊คแล้วว่าแนวคิดการออกแบบที่เราเลือกมุมนี้เป็นมุมตัวอย่าง
อ่า
เพราะว่ามันน่าจะเป็นมุมเหลือใช้เนาะ
อ่าโอเคคือคือ อันดับแรกเนี่ยครับมุมมุมเนี้ยมันเป็นมุมเหลือใช้ใช่ซึ่งคือเราก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมันกลายเป็นทางเดินทางผ่านอะไรแต่ว่ามันมีจุดที่น่าสนใจมากคือตรงเนี้ยแสงธรรมชาติมันเต็มเต็มเลย
และเห็นสีเขียวด้วย
ใช่ ใช่แล้วสีเขียวเนี่ยแหละคือจะเป็นตัวสำคัญวันนี้เลยเพราะว่าพอทำงานนานๆที่เมื่อกี้อ้อมบอกนะสี่ปีบางทีเราเริ่มรู้สึกอึดอัดแล้วอยู่ในห้องแอร์อะไรเราไม่เห็นธรรมชาติไม่อะไรอันเนี้ยวันนี้เดี๋ยวจะมาเป็น
อืม
concept หลักที่เรามาคิดกัน อ่าครับอันหนึงที่สำคัญสุดเลยที่อยากเนี่ยเพราะเรานั่งทำงานอยู่ในห้องอึดอัดอยากจะหยิบสีเขียวมาใช้ให้มันรู้สึกธรรมชาติอะไรเงี้ยนะแล้วเดี๋ยวเราจะเบรกด้วยอีกสีหนึ่งนะจะเป็นสีอ่อนๆหน่อยอ่าให้มันเบาให้มันรู้สึกโปร่งอะไรอย่างงี้นะครับ
เออใช่ใช่ อ๋อ
นะ
แล้วก็ด้วยสไตล์พี่บุ๊กนะทุกคนถ้าถ้าใครยังไม่เคยดูกลับไปดูบ้านพี่บุ๊กได้จะออกแบบ
อืม
minimal หน่อยใช่ไหมคะ
อ่าคือเป็นคนชอบให้มันเบาๆให้มันคลีน
สไตล์เรียบๆเบาๆแปลว่าการทำงานของเราก็คือจะเบาจะ
อ่า
light แล้วก็ bright สุดๆแน่นอนอ่าใช่โอเคงั้นก่อนที่เราจะเริ่มต้นทั้งหมดทั้งมวลเราต้องเริ่มจากการทาสีรองพื้นก่อนซึ่งทุกคนอ้อมอ้อมจะบอกว่าอ้อมมาผ่านประสบการณ์การทาสีด้วยตัวเองมาบ่อยแล้ว
แน่นอนได้ อ่า อืม
บางทีเราก็คิดว่าเออเรื่องมึงเรื่องเราไม่จำเป็นต้องเหนื่อยทำเองก็ได้
เอามามันไม่ อ่า
เราใช้เงินแก้ปัญหาหรือว่าแบบ
อ่าหรือให้คนที่เชี่ยวชาญเขามาจัดการดีกว่าอะไรอย่างงี้
เออค่ะ ขอพี่ๆช่างมาช่วยเราดีกว่าเพราะว่าเหนื่อยค่ะจ
เออ
<laughs> ริงๆเหนื่อยเนาะทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวให้พี่ๆช่างมาลงสีรองพื้นกันก่อนงั้นตอนนี้เรามูฟของออกกันก่อนนะพี่บุ๊คเนาะ
อ่าโอเค โอเคได้เลยครับ
ได้งั้นเอาขอของเบาๆแล้วกันเราจะเอาของเบาๆไป
อ่ะ อ้าวได้พี่เอาของ
โอเคทุกคนตอนนี้สีรองพื้นใกล้จะเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องรอเขาแห้งอีกระหว่างที่เรารอสีรองพื้นแห้ง เรามาดูสีที่พี่บุ๊กเลือกกันมาบ้างดีกว่านะคะ
อ่าครับผม
นี่สีแรก รหัสสี เอ็น หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ ชื่อสี Timeless Buff และก็สีที่สอง
อ่า
รหัสสี จี ห้าสองสามห้า ชื่อ Forest Treasure
Treasure อ่า
เป็นสีจาก TOA รุ่น Organic Care
อืมครับผม
ทำไมพี่บุ๊คถึงจับคู่สองสีนี้คะ
ก็คือเนื่องจากก่อนอื่นเนี่ยต้องเล่าว่า TOA เนี่ยเขามีเทรนด์ของสีนะปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งสีเหล่านี้ที่จริงตอนแรกมันมีเยอะมากเลย แต่มันเป็นสีที่ถูกแบบ
ค่ะ
brainstorm กันมาจากแรงบันดาลใจของนักออกแบบเก่งๆหลายท่านเลย มีสี่ห้าท่าน
อ่า อ่ะหนึ่งในนั้นมีคุณจูน
อ่า
คุณจูนเซคิโน่ด้วยเพราะว่าอ้อมเป็น
คุณจูนใช่คุณจูนเซกิโน่
เอฟ ซี ของคุณจูน
ของพี่พี่จูน อันนี้อาจจะขออนุญาตเรียกพี่จูนเพราะว่าในวงการนี่คือแกแบบเป็นคนที่แบบเก่งเลยยิ่งโดยเฉพาะเรื่องบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ไหม อ๋อ
อืมใช่ก็ก็เนี่ยก็ก็เป็นสีที่เกิดจากแรงบันดาลใจนะส่วนสีที่เราหยิบมาก็มันก็มาจากเทรนด์นะซึ่งเรามองเห็นแล้วว่าเอ้ยมันน่าใช้
อ่า อ๋อ
ครับอืม
ก็คือในทุกๆปีเนี่ยมันจะมีเทรนด์ปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม
อ่า
เดี๋ยว สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า
ใช่
ก็จะมีเทรนด์ของแต่ละปี
ใช่ใช่ครับ
ใช่ซึ่งซึ่งมันมีผลกับนักออกแบบไหมคะ เวลาแบบเอาเทรนด์ออกมาแต่ละปีเราเอาไปใช้ทำ
ที่ที่จริงมันมีผลเยอะมากเลย ซึ่งไอ้เทรนด์ของปีเนี่ยนะคือสีเนี่ยมามันมาจากที่ว่าสภาพแวดล้อมที่เราเจออ่ามันมีทั้งเรื่องอ่าโรคระบาดทั้งเรื่องอ่าการรุกรานธรรมชาติเรื่องสงคราม
ค่ะ
ซึ่งสองสีที่เลือกมาเนี่ยมันอยู่ในธีม Sustainability Matters ซึ่งมันเป็นสีที่เราพูดถึงธรรมชาตินะอ่าก็คือเมื่อกี้สีที่เราหยิบมาเนี่ยมันคือออกเขียว
ค่ะ
กับออกอ่าน้ำตาลที่ดูเป็นทรายหน่อย
ค่ะ
อ่าซึ่งมันเป็นสีที่สำหรับเราเองเนี่ยอ่าพื้นที่ตรงเนี้ยอยากให้มันดูธรรมชาติขึ้น
อ่าแปลว่าพี่บุ๊กอะตั้งใจให้มุมทำงานเนี้ยมันแบบผ่อนคลายเหมือนนั่งทำงานอยู่กลางธรรมชาติกลางสวนคาเฟ่สวยๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเออ
อืมใช่ครับ อ่าอะไรประมาณนั้น ใช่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 ซึ่งเออมันมีอันนึงแบบเล่าให้ฟังนอกเรื่องอะนะมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากคือเขาบอกว่าเออเวลาเราทำงานหรือคนชีวิตปัจจุบันเรามันแบบมันเริ่มห่างธรรมชาติขึ้นเรื่อยๆทุกคนก็พยายามหาอะไรต้นไม้มาซึ่งสีเนี่ยแหละมันก็ช่วยเราได้อันเนี้ยบุ๊กเลยมองเห็นความสำคัญแล้วว่าเราอยากจะหยิบมันมาใช้
เออ
อืมใช่
เออจริงๆก็จริงๆก็น่าสนใจนะจริงๆอยากรอเสร็จแล้วแล้วสไตล์การทาสไตล์การทาพี่บุ๊กเลือกเป็นสไตล์ไหนคะว่าเรามีสองสี
อืม ตอนแรกตอนแรกคิดไว้หลายแบบมากเลยนะพอแบบว่าเอ้ยเราจะทาคือมุมเล็กๆเราเหมือนจะง่ายแต่มันไม่ง่ายเออเราจะจัดยังไงสไตล์ที่เลือกมาแล้วเนี่ยเราจะทาให้มันเป็นสีเขียวครึ่งหนึ่งเนี่ยถ้าทุกคนเห็นด้านหลังเนี่ยก็คือว่าเราจะเลือกทาให้ถึงครึ่งหนึ่งขอบหน้าต่างแล้วเดี๋ยวด้านบนเราจะใช้สีที่เป็นอ่อนๆครีมที่คล้ายๆสีน้ำอ่าสีของทรายเนี่ยอ่าเราจะทาขึ้นไปข้างบนเพื่อ
อืม อืม ค่ะ
ให้รู้สึกโปร่งขึ้นเพราะเดี๋ยว
ซึ่งจะแบ่งกลางผนังเลย หมายถึงว่าไม่ไม่ได้แบ่งตามขอบแบบไม่ได้แบ่งเป็นด้านใช่ไหมคะแบบแบบมันเรา
อ๋อ ใช่ไหมเราสามด้านเราจะเป็นเขียวสามด้านเลยเหมือนนั่งอยู่กลางต้นไม้อะไรอย่างนี้เลยแล้วก็ข้างบนเราก็ให้มันเบาหน่อยโปร่งขึ้น
อ่า แล้วเพดานด้วยไหมคะพี่บุ๊ค
นะด้วยสีอ่อน เพดานด้วยอ่ะเดี๋ยวเราจะทาด้วยอืมครับ
เพดานด้วยอ๋อเพราะเห็นพี่บุ๊คกระซิบมาเนาะว่าไอการแบ่งเป็นด้านอาจจะแบบเอาไปแล้ว
คือใช
นอกจากมันมีเทร่นด์สีมันก็มีเทรนด์ของการทาสีด้วยที่มันเปลี่ยนไปตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่คือ ใช่บางทีมันก็คือจะถามว่าเอามันใช่มันมันเป็นอย่างที่พี่พูดเนาะมันเอาคือเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเห็นบ่อยแล้วเราก็เลี่ยงแต่ไอ้วิธีเลี่ยงเราคิดว่าวิธีเนี้ยน่าจะน่ารักอืมใช่
เอองั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวรอดูนะทุกคนว่าพี่บุ๊คจะแบ่งการทาสีสองสียังไง
อืม
แล้วก็วันนี้นะคะเราเลือกสีมาจาก TOA Color Trends ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งปีนี้ทาง TOA เขามาในคอนเซปต์ Living Forward ค่ะทุกคน อย่างที่พี่บุ๊กบอกเลยในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเราต้องเจอกับวิกฤตการณ์เยอะมาก ทั้งโรคระบาด เกิดการล็อกดาวน์จนเศรษฐกิจชะลอตัว อันนี้คือยังไม่รวมปัญหาสงคราม ปัญหาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ภัยธรรมชาติที่ยังคงอยู่แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันนะคะ มนุษย์อย่างเรามีหน้าที่แค่ต้องเตรียมพร้อมค่ะ รับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในทุกๆวัน ทุกคนคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นี้เรากำลังก้าวเข้าสู่สภาวะฟื้นฟูค่ะ เป็นการแสวงหาความสมดุล เป็นการใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวัง ใช้ชีวิตอย่างเข้มแข็งเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้าตามคอนเซปต์ Living Forward เลยค่ะ ถ้าถามว่าเทรนด์สีในแต่ละปีเนี่ยมาจากไหน ทางแบรนด์คิดขึ้นมาเองหรือเปล่า ต้องบอกว่าเปล่านะคะทุกคนในทุกๆปีจะมีคอนเซปต์และมีที่มาเสมอค่ะ อย่างปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นกลุ่มสถาปนิกและนักออกแบบ ห้า กลุ่มค่ะ มาแชร์แรงบันดาลใจร่วมกันจนเกิดเป็นกลุ่มเทรนด์สีต่างๆ นอกจากคุณจูนก็จะมีคุณทัชและคุณขวัญจากแทนเดมค่ะ คุณวินจากวาคีเทค คุณพินจากดินสตูดิโอ และศิลปินนักออกแบบอย่างคุณปอมจากปอมชานค่ะ ทุกคนมา brainstorm ร่วมกันทำให้เกิดเทรนด์สีในปีนี้ขึ้นมาค่ะ สำหรับธีมสีก็อย่างที่ทุกคนรู้กันแล้วค่ะ สองสีที่เราเลือกมาวันนี้มาจากธีม Sustainability Matters ค่ะ เป็นกลุ่มสีที่ได้แรงบันดาลใจมาจากสีของธรรมชาติ สีของใบไม้ สีของทราย สีของดิน สีของน้ำ อันนี้ก็คือเรารักธรรมชาติค่ะ เราก็เลยเลือกสีนี้มา แต่ว่านอกจากธีมนี้ยังมีอีกสามธีมให้เลือกด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบสาย clean clean ใครแบบชอบแนว minimal minimal ขาวๆเทาๆ จะมีธีมหนึ่งค่ะที่อ้อมแนะนำคือ Less is Forever ค่ะ ธีมนี้เลยจะเป็นสีขาวไล่ไปจนถึงเฉดเทาค่ะ มีหลายเฉดให้เลือกเลย ถ้าเกิดใครแบบกำลังมองอยากทำบ้านสีขาวสว่างสว่างโปร่งๆ อันนี้ก็ลองดูธีมนี้ได้ค่ะ แต่ถ้าใครชอบแนวแบบสีสันสดใสสนุกสนานเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์จี๊ดจ๊าด อ้อมแนะนำให้ลองไปดูธีม Perfect Freedom ค่ะ ส่วนธีมสุดท้ายค่ะ ชื่อธีมคือ Switch to the New Chapter ค่ะ เป็นธีมที่โทนสีของเขาจะมีความเท่ มีความสุขุม แต่ว่าก็ดู formal ขึ้นมาหน่อย อ้อมว่ากลุ่มแบบออฟฟิศของสถาปนิกค่ะ เขาจะชอบใช้ธีมสีนี้กัน มันจะดูเรียบแล้วก็ดูหรู ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะคะทุกคน เทรนด์สีปีนี้คือเขามีให้เลือกหลากหลายแนว ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์และความชื่นชอบของทุกคนเลย ถ้าใครชอบแบบไหน ลองเปิดแคตตาล็อก TOA Color Trends ปี สองพันยี่สิบสาม ดูได้เลยค่ะ
เนาะอันนี้เสร็จตรงนี้พรุ่งนี้สามารถใช้งานได้เลย
ใช่
เนาะ อันนี้เราไปดูเขาทากันต่อเลยค่ะ
โอเคครับ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพี่โอ๊ค
ครับเรียบร้อยแล้วเราเอาของเข้ามาหมดแล้วก็ได้มุมใหม่แล้วทีนี้
ใช่พอวางเฟอร์นิเจอร์วางโต๊ะทำงานใดๆจริงจังก็กลายเป็นมุมทำงานที่สมบูรณ์เนาะพี่บุ๊คเนาะ
อ่า ก็เนี่ยคือเดิมมันกลายเป็นมันเป็นที่อะไรก็ไม่รู้นะกองวางของตอนนี้มันก็เลยเหมือน่ได้มุมอีกมุมหนึ่งเพิ่มขึ้นมา
ใช เออ
ใช่แสงธรรมชาติตรงนี้เราก็ได้ใช้คุ้มแล้วก่อนหน้านี้ไม่รู้ส่องอ่าก็ส่องไปเฉยๆตอนนี้
ใช่ สองมุมวางของ
ใช่ตอนนี้มันกลายเป็นเออมันได้มุมทำงาน
จริงๆ หลายๆ คนที่แบบมีมุมเหลือใช้ในบ้านเนาะทุกคนแค่แบบแค่ปรับนิดหน่อยทาสีให้เรียบร้อยวางของดีๆมันก็
อืม ครับ ใช่ ได้มูดใหม่เลย
ใช่แล้วได้เป็นฟังก์ชันใหม่ที่มันสามารถใช้งานได้จริงๆเลยอะแล้วนี่ประหยัดมากเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่เราก็เหลือใช้บ้าง
อืม ใช่ คือ เราก็มีเราก็เอาของที่นั่นน่ะนะมาที่มีอยู่แล้วซื้อเติมนิดหน่อย
อ่า ใช่ซื้อบ้างนิดๆหน่อยๆทุกคน
อ่า ใช่ ทีนี้ของตกแต่งเดี๋ยวมันคือเดี๋ยวมันจะมาเพิ่มอ่ะเราค่อยมาหมุนของตกแต่งเอาดีกว่า
ใช่ แล้ว
เนาะ
ดีไซน์ดีไซน์ชอบมากเลย
คือก็
การตัดคือสมัยก่อนมันจะมีช่วงที่คิดแบบทาผนังเป็นด้านใช่ไหมคะด้านหนึ่งสีหนึ่งอีกด้านหนึ่งสีหนึ่ง
อ่า มันมันเริ่มเอาอะเนาะมันก็เริ่มรู้สึกเริ่มเอาแล้วถามว่ามันสวยไหมมันก็สวยแหละแต่เออช่วงนี้เรารู้สึกคือคอนเซปต์หลักก็แบบที่เล่าให้อ้อมฟังตอนเมื่อกี้
อ่า ค่ะ
ว่าเราอยากจะแบ่งครึ่งมันให้ข้างบนมันเบาหน่อยเออแล้วมันจะได้รู้สึกแบบโปร่งเนี่ยถ้าเราเขียวปึ้งขึ้นไปข้างบน
เออ
ทีนี้มันรู้สึกสูงก็จริงแต่มันจะทึบตันไปทั้งแผงแล้ว
อ่าใช่มันจะต่างสิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นได้จากการที่พี่บุ๊กเลือกสีนี้คือเพดานมันดูสูงทั้งทั้งที่มันไม่ได้สูงแต่ว่าเพดานมันดูสูงไปด้วยสีที่พี่บุ๊กเลือกใช้อ่ะอันนี้ก็
อ่า อืม อ่าใช่ ใช่ใช่มันดูโปร่งขึ้นแล้วเราก็เอาเอาตัดเส้นมันคือเรามีเส้นของเราอยู่แล้วหน้าต่างมันบังคับเราก็ใช้ alignment ใช้เส้นเดิมเนี้ยวิ่งปุ๊บปุ๊บมันก็เลยดูแบบอ่ามันก็เลยดู
ชอบ ค่ะ อ่า เราเลือกเส้นกรอบที่สูงที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่สังเกตได้พี่บุ๊กระหว่างตลอดการทา
อืม
กลิ่นบางมาก
เออคือเนี่ยรู้สึกโอเคมากเรื่องกลิ่น
กลิ่นบางมากจริงๆ ใช่ว่า ที โอเอ
ใช่
รุ่น Organic Care คือโหอันนี้คือแนะนำเลยทุกคนจริงๆไม่ต้องรอพรุ่งนี้ก็ได้ตอนเนี้ยนั่งแล้วก็ใช้งานได้เลย
อ่า ใช่คือนี่เราทาเสร็จปุ๊บมันพอแห้งเนี่ยเราก็มูฟเข้ามา
ใช่ ทุกคนดูดูภาพตอนทำได้เลยนะเราไม่ได้ปิดแอร์เลยตลอดการทำเราเปิดแอร์ตลอดเวลากลิ่นใช่
อืม อืมใช่เราเปิดโหถ้าปิดนี่ไม่ไหวพี่ช่างเหงื่อแตกแน่นอน
<laughs> กลิ่นบางมากแบบแทบไม่มีเลยอันนี้ว่าว่ามันน่าจะปลอดภัยกับคนใช้งานด้วย
เออเราก็ไอ้นี่ อืม คืออันนี้เราก็ไม่รู้มันน่าจะเป็นที่เขาบอกเป็นมันเป็น plant based ที่ตรงเนี้ยมันเลยรู้สึกกลิ่นมันไม่แรงเลย
อ่ะ ปลอดภัยจากสารระเหยนะทุกคนเพราะฉะนั้นมันก็จะ
อืมใช่
เหมาะกับกลุ่มแบบ sensitive นะกลุ่มแบบคนเป็นภูมิแพ้ผู้สูงอายุเด็กอะไรเงี้ยหรือว่าแบบคนทั่วไปอย่างเราออกข้างนอกก็เจอฝุ่นมาเยอะมากพอแล้วเนาะ
อืม อ่า อืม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 ใช่ใช่อันนี้ happy เลย
ตอนเดียวที่จามก็คือตอนที่ตอนที่ต้องขูดผนังเก่าออกอ่านั่นก็ตอนเดียวที่อ้อมจามเลยใช่
อ่ากับ อ่าแต่มันเป็นมีมีผงมีฝุ่นหน่อย
อันนี้แบบ happy happy มากๆแต่ว่าไม่ใช่บ้านอ้อม
อืม ครับ
<laughs> บ้านพี่บุ๊ก
อืม <laughs> โอเค
ไว้ว่างๆไปทำให้บ้างได้ไหมคะ
ได้ ได้ครับหรือจะไว้ไว้อ่ะตรงนี้พี่ปล่อยเช่าได้นะ
<laughs> คิดเงินกันแล้วล่าสุด <laughs> เออได้ยังไงวันนี้คิดว่าทุกคนน่าจะได้ไอเดียดีๆจากพี่บุ๊คค่ะคิดว่าน่าจะได้แบบไปไปเปลี่ยนมุมที่มันเหลือใช้ในบ้านไป
ครับขอบคุณมากเลย อ่าจริงๆก็เหมือนเหมือนอยากอยากแชร์ให้ทุกคนลองฟังอะไรเงี้ยครับว่าจริงๆแล้วเรามีทุกบ้านเรามีมุมที่เราอาจจะแบบเหลือใช้อะนะใช้คำเนี้ยคือพอมันมันไม่ได้ใช้ประโยชน์เราแค่ปรับมูดเปลี่ยนสีเคลียร์ของที่มันที่เรากองไว้อย่างนั้นน่ะกองจนลืม
adapt กับบ้านตัวเองได้ ค่ะ อืม
เนี่ยมันก็ดูดีขึ้นได้
ใช่แล้วก็ถ้าเกิดใครมาเปลี่ยนมุมเหลือใช้ในบ้านกันในปี
ครับ
สองพันยี่สิบสาม เนาะก็อย่าลืมดูเทรนด์สีใหม่ของ ที โอ เอ ปีนี้ด้วยค่ะ ปี สองพันยี่สิบสาม มีสีสวยๆเยอะเลย
อืม Forest Treasure นี่จำชื่อสีได้แล้ว
อ่า Forest Treasure อันนั้นนะคะ ทำ เลยนี่
Timeless Buff เอ้ยเราจำได้หมดเราจำได้หมด
โอเค ที โอ เอรักตายอ่ายังไงวันนี้ขอบคุณพี่บุ๊คมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะที่อยู่ดูมาถึงตอนนี้คิดว่าน่าจะได้ไอเดียดีๆกัน
<laughs> โอเค ยินดีมากๆครับยินดีมากๆครับ ครับผม ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากให้อ้อมลากพี่บุ๊ค <laughs> ลากพี่บุ๊คมา ทำมุมไหนให้อีกก็คอมเมนต์กันไว้แล้วกัน เดี๋ยวอ้อมจะลากพี่บุ๊คมา
ได้ครับยินดีเลยครับ
ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
ครับ สวัสดีครับ